ยกระดับหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งเชฟอาหารไทยณ ฟอร์บีเชียงใหม่ โดยมีคุณรัชชานนท์คันธาเชฟผู้ฝึกสอนได้ร่วมมอบวุฒิบัตรในครั้งนี้ด้วย ซึ่งโครงการดังกล่าวได้รับความสนใจจากพี่น้องในชุมชน ประชาชนตลอดจนผู้ที่สนใจในการทำอาหารไทย ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยโครงการนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นเป็นโครงการที่มีประโยชน์ต่อผู้เข้าร่วมอบรม พร้อมมีใบรับรองการันตี ให้กับทุกคนที่ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการในหลักสูตรอาหารไทย สร้างสรรค์เพื่อสุขภาพรุ่นที่ 15 โครงการดังกล่าว ถือว่าประสบความสำเร็จ พร้อมกันนี้ทางผู้ที่เข้ารับวุฒิบัตรต่างกล่าวขอบคุณนายเลอสด พุทธชิโนรสกุล อดีตนายอำเภอสารภี ที่ได้สละเวลามาเป็นประธานร่วมมอบวุฒิบัตรในครั้งนี้ และหลังจากจบหลักสูตรทั้งหมด ในวันที่ 20 ธันวาคม 2568 จะมีการมอบใบรับรองให้กับผู้เข้าร่วมอบรมอย่างเป็นทางการอีกครั้งณไรซ์แกรนด์ออดิทอเรียมอุทยานวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมจะเป็นผู้มอบให้ในครั้งต่อไป สินชัยพัชรธนาพรเรียบเรียงวริศราทินารายงาน
ค่ะ วันนี้มาขอรบกวนชิมอาหารของ ศูนย์เชียงใหม่เนาะ ก็ดีใจเห็นทุกท่านตั้งใจเรียนนะคะ ก็ ทางกรมก็มีความตั้งใจที่จะ นำกิจกรรมแบบนี้ลงมาทุกๆจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกท่านตั้งใจเรียนแล้วก็ นำสิ่งที่ได้ ไปพัฒนาหรือไปต่อยอด ไม่ทราบว่าใครที่ทำร้านอาหารอยู่บ้างคะ
ครับผมก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับใน way ที่ทุกคนเลือกผมจะเป็นกำลังใจให้และยินดีด้วยเสมอไม่ว่าจะไปต่อในสายอาชีพนี้ไหมหรือว่าไม่ได้ไป ก็ยังยินดีเสมอแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จครับขอบคุณครับ
ความเคยชินโครงการนี้วัตถุประสงค์แบบนั้นเลยค่ะ การที่เขาให้เราเรียนต่อเนื่อง 15 วัน เพื่อที่เขาจะให้เราต้องการได้ทำการปฏิบัติในทุกๆวัน เพื่อที่เราจะเป็นเชฟในอนาคต
กราบขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านณวันนี้เป็นอย่างสูง ที่จะทำให้เราไปทำให้วิชาชีพนี้ซึ่งเป็นอาชีพที่ดีที่สุด ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเป็นในโลกเลย เพราะอาหารเป็นเรื่องสำคัญที่สุด และอาชีพนี้จะเป็นอาชีพที่สำคัญที่สุดสำหรับคนทั่วโลก ขอให้เราเอาไปพัฒนาไปให้เกิดประโยชน์ต่อคนรอบตัวต่อครอบครัวและประเทศชาติต่อไป ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ขอบคุณนะครับที่โครงการสำหรับอาหารไทยเพื่อสุขภาพนะครับต้องก็ยอมรับว่าเป็นกิจกรรมที่แล้วมันจะรู้สึกว่าเหมือนได้มีประโยชน์ตลอดไปเลยนะครับกิจกรรมนี้ก็ทำให้ผู้คนนะก็ได้ช่วยกันช่วยแบ่งหน้าที่การช่วยทำให้เป็นอาหารนี้เป็นสิ่งที่สวยงาม แล้วก็สิ่งที่ทำให้ และแล้วก็ความพยายามของผู้คนนะก็เป็นสิ่งที่มีทำให้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อทั้งอาหารความรู้สึกแล้วก็รวมภาพรวมของกิจกรรมด้วยครับ แล้วยังไงก็ขอบคุณกับทุกคนที่ช่วยร่วมมือที่ร่วมมือในกันตลอดมาเพื่อให้เป็นโครงการนี้เป็นโครงการที่แล้วก็มีความหมายต่อในต่อไปด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ท่านด้วยที่มีแบ่งปันเทคนิคเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆทุกๆอย่างกว่าจะออกมาแต่ละจานได้ก็สวยงามมากๆ แล้วก็จะบอกการทำพริกน้ำการทำหนการทำต้มยำการทำของทอด ของผัดของแกงของแหนมแล้วก็อาหารสุขภาพ ถ้าเกิดไม่ได้เชฟทุกๆท่านแนะนำก็คงไม่ออกมาได้สวยงามขนาดนี้ขอบคุณมากครับ